ในส่วนของถุงใต้ตานะคะ ก็ตอนนี้ค่ะพี่เบิร์ดวัย หกสิบห้า ปี ซึ่งจะมีถุงใต้ตาตรงนี้ไม่ได้เยอะมาก แล้วก็มีริ้วรอยตีนกาตรงนี้นะคะ เราจะมาใช้ตัว Instantly Ageless ตรงนี้กันนะคะ อย่างถูกวิธีนะคะ วิธีแรกค่ะ เราก็บีบ Instantly Ageless มาตรงนี้ประมาณเท่านี้ก่อน เท่าเม็ดถั่วเขียวนะคะ เราก็ผสมน้ำแบบนี้นิดหน่อย ให้เป็นเนื้อแมชแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้นิ้วนางนะคะ แปะเบาๆ ลืมตาขึ้นนะคะ แปะตรงที่มีถุงใต้ตาเบาๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยตรง หางตาที่เป็นหางตาตกริ้วรอยตีนกาตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็แปะลงประมาณเท่านี้ แปะเบาๆนะคะ ถ้าถุงใต้ตาตรงนี้ค่ะจะได้ยุบ อันนี้เท่าเม็ดถั่วเขียวเองนะคะ แต่ว่าตรงส่วนของทุกส่วนเลยค่ะ สามารถยกได้หมดเลย แต่ว่าวันนี้ค่ะทาถุงใต้ตาให้ดูก่อน แล้วก็พัดเป่าให้แห้ง จะได้ดูค่ะว่าถุงใต้ตาของพี่เบิร์ดนะคะ จะหายภายในกี่นาทีนะคะ รบกวนเอียงซ้ายให้กันหน่อยนิดนึงนะคะ ลองดูค่ะว่าหางตาของพี่เบิร์ดนะคะ ริ้วรอยตีนกากำลังจะหายไปนะคะ แล้วถุงใต้ตากำลังจะยุบแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะ ยุบแล้วเห็นไหม เวลาที่เราใช้ Instantly Ageless นะคะ อย่าเพิ่งยิ้ม อย่าเพิ่งพูดคุยให้ตัวครีมนะคะ เพื่อเซตตัวก่อน แต่ตัวนี้นะคะจะอยู่ได้ประมาณ แปด ชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของถุงใต้ตาแบบนี้ ริ้วรอยหายไปไหมคะ ถุงใต้ตายุบเลยนะคะ อันนี้ไม่ถึง สอง นาทีนะคะ
หนึ่งนาทีสามสิบ
หนึ่งนาทีสามสิบ ทำให้ถุงใต้ตาของพี่เบิร์ตเป็นแบบนี้เลยนะคะ หายไปเลย อันนี้หายไปแบบไม่มีถุงใต้ตา ริ้วรอยก็หายไปไม่มีเลยนะคะ ขนาดยังไม่แห้งเท่าไหร่นะคะ เราก็เป่าให้แห้งนิดนึง จะวัยไหนนะคะ จะวัยไหนก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของ Instantly Ageless ตรงนี้ได้เลยนะคะ พี่เบิร์ตท่านนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะ ปัจจุบันอายุจะ หกสิบห้า ปีแล้วนะคะ ก็ถุงใต้ตาฝั่งนี้น่าจะเหมือน ยี่สิบ ปีต้นๆนะคะ เพราะว่าไม่มีถุงเลย ถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งนี้นะคะ โอเค